ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะมีข่าวดีก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะพี่จะแจกแบบจุกๆไปเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสฟรีๆหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลพระขอกันมาไม่หยุดเลยนะครับเนาะว่าพี่แจกผลพระหน่อยพี่ผลพระมันแรกผมอยากได้มากๆนะครับเนาะแล้วก็มันมีผลพระตื่นด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจัดให้เลยละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมีการแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะรหัสตัวนั้นก็ไม่ใช่ตัวไหนนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของรหัสตัวนี้เลยนะครับเนาะอาจจะเป็นทางด้านของรหัสไก่ตันก็ได้นะครับเนาะเรียกแบบนี้ก็ได้นะครับน้องๆเพราะว่าอาจจะไม่ได้โหดมากนะครับเนาะแต่ที่น้องๆอยากได้ก็คือเป็นผลพาตัวนี้นะครับเนาะที่สำคัญก็คือเป็นผลพาที่แบบว่าน้องๆอยากได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ ID หรือว่ารหัสนะครับเนาะที่พี่จะมาแจกในวันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปแจกนะครับเนาะพี่จะมีกติกาให้เล่นด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าพี่จะแจกให้แบบง่ายๆนะครับเนาะมีกติกานะครับเนาะต้องได้ทำตามที่พี่บอกด้วยนะครับเนาะถึงจะได้รหัสตัวนี้หรือว่าผลพระนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่จะแจกนะครับเนาะในเร็วๆนี้เลยนะครับเนาะรหัสตัวนี้นะครับก็คือได้ชื่อผู้โชคดีแล้วก็แจกเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้พี่แจกเรื่อยๆนะครับเนาะต้องกดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่จะแจกนะครับเนาะส่วนกติกาจะเป็นยังไงนะครับก็ติดตามคลิปก่อนนะครับเนาะว่าพี่จะบอกตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอรีวิวนะครับน้องๆก็คือในส่วนของรหัสตัวนี้ก่อนนะครับเนาะเผื่อบางคนแบบว่าไม่อยากได้ก็มีนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ก็มีนะครับเนาะก็ผลพระนะครับน้องๆลองกันเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นผลพระที่แบบว่าตรงตามสเปคที่น้องๆอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะพี่ก็นี่นะครับเนาะไปซื้อมาเลยนะครับน้องๆก็ซื้อมาแจกเลยนะครับเนาะสำหรับผลพระนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไซส์ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นผลพระที่น้องๆอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางเกมตัวนี้เท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไปซื้อรหัสมาเลยนะครับเนาะก็ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นผลพระประมาณนี้นะครับเนาะมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าอยากได้พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถไซส์ได้ทุก skill นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็ไซส์ได้ทุก skill ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เขาเรียกว่าผลพระใช่ไหมนะครับเนาะก็น่าจะใช่นะครับเนาะเพราะว่าพี่ก็ไปรู้คร่าวๆมาอยู่นะครับเนาะก็น่าจะเป็นผลพระที่น้องๆอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกรหัสตัวนี้ให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะพี่ก็จะแจกให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเอาติดอะไรนะครับเนาะก็คือตอนนี้ติดนะครับน้องๆแล้วก็พี่ขอโทษด้วยนะครับเนาะก็คือพี่อัดคลิปนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเน็ตพี่ไม่ดีเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเน็ตโคตรกากเลยนะครับเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่เน็ตโคตรกากเลยนะครับเนาะถ้าภาพมันเป็นแบบว่า มาช้าหรือว่ามัน lag ก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอ้าวตอนนี้ติดนะครับน้องๆก็คือออกไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นผลพานะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อีกอันนึงนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของผลมังกรหรือเปล่านะครับเนาะก็เป็น skill มังกรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ตอนนี้มันติดนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะกดใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็ติดอยู่อย่างนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับน้องๆลองใช้ไปดูๆนะครับเนาะว่าจะออกหรือเปล่านะครับเนาะนี่นะครับโอ้โหออกมาได้แล้วนะครับเนาะก็คือเมื่อกี้ติดหนักเลยนะครับเนาะนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลผ้านะครับเนาะที่แบบว่าใช้ได้ทุก skill แน่นอน 100% นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ทุกอันนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมาก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมังกรนะครับน้องหรือว่า skill ประมาณนี้นะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสตัวนี้นะครับพี่ก็ซื้อมาอยู่หลายตั้งนะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับก็อาจจะแบบว่าเขามาขายให้นะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับก็เลยซื้อมานะครับเนาะเพื่อแจก FC ละกันนะครับเนาะไม่รู้ว่าทุกคนอยากได้หรือเปล่านะครับถ้าอยากได้พี่ก็จะแจกให้นะครับเนาะรับรองว่าแจกแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็คือหลายๆคนคงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวเราไป test ผลพากันอีกดีกว่านะครับเนาะเราก็มาดูของในนี้ดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เห็นแค่นี้นะครับเนาะมาดูทางด้านของ item กันบ้างนะครับเนาะว่า item นะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับเนาะจะมีผลอะไรอีกหรือเปล่านะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าแบบว่า item ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าพอรู้นะครับเนาะว่าอันไหน rare อันไหนไม่ rare บ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่ไม่รู้อะไรเลยนะครับเนาะวันนี้มาแจกนะครับก็เห็นเขาขายว่ามีผลพานะครับเนาะก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับเนาะไม่รู้ว่าตรงตามสเปคที่น้องๆอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าอยากได้พี่ก็จะแจกให้นะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะแจกแน่นอนนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะส่วน item ของมันก็จะมีประมาณนี้ครับน้องๆก็มีดาบสีแดงนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะมีดาบสีม่วงด้วยแล้วก็มีสีฟ้าด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีดาบไก่ดาบกาด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะดาบกากาก็มีนะครับเนาะแล้วก็มีการแต่งกายนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะส่วนผลก็มีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับผลนะครับน้องๆก็คือผลปีศาจก็มีประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้เลยนะครับเนาะว่าอันไหน rare อันไหนไม่ rare นะครับเนาะก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับเนาะว่าอันไหน rare ประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะส่วนผลก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องผลนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสตัวนี้นะครับเนาะพี่ให้ฟรีๆนะครับเนาะก็คือไม่เอาตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะก็คือแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะเป็นการตอบแทนนะครับเนาะที่แบบว่ามากดติดตามนะครับเนาะแล้วก็พี่จะแจกไปเรื่อยๆด้วยนะครับเนาะอันนี้แค่เป็นรหัสแรกหรือว่า EP แรกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าจะครบทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆมาแล้วออกไป test ข้างนอกดีกว่านะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะหรือว่าเรานะครับเนาะไปบอกกติกากันดีกว่านะครับว่าจะสามารถรับรหัสตัวนี้ได้ยังไงรับได้จากไหนเนี่ยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าน่าสนุกแน่นอนนะครับเนาะกับคลิปนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนคงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรหัสนะครับเนาะ EP แรกเลยนะครับที่แบบพี่มาแจกนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็ ได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า EP แรกนะครับเนาะพี่อาจจะไม่รู้อะไรนะครับเนาะก็ถือว่าแจกรหัสแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าพี่ขอเวลาไปศึกษาอีกแป๊บนึงก่อนละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกรหัสแบบโหดๆเลยนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะช่องพี่แจกโหดทุกที่อยู่แล้วนะครับเนาะถ้าได้แจกก็คือแจกสุดแน่นอน 100% นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะถ้าพี่จะแจกก็คือต้องแจกให้สุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งรหัสหรือว่า EP แรกนะครับเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะเห็นทุกคนอยากได้ผลพาพี่ก็ไปศึกษานะครับเนาะว่าผลพาเป็นยังไงนะครับเนาะแล้วก็มีผลพาตื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปศึกษามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็หามาจนได้นะครับเนาะแล้วก็จะมาแจกให้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอาจจะไม่โหดมากนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นรหัสไก่เลยดีกว่านะครับเนาะแต่มีผลพานะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับวงน้องสำหรับผลพาตัวนี้นะครับเนาะก็คือรหัสตัวนี้แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะมาฟังกติกากันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือกติกาก็มีอยู่ว่านะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 15,000 คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของรหัสผลพระตัวนี้นะครับพี่แจกให้แบบฟรีๆเป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะใครที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วนะครับเนาะหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไปในกลุ่ม Roblox นะครับเนาะหรือว่าไปในกลุ่มที่คนเล่นเกม Roblox เยอะๆนะครับเนาะและให้เขามาดูนะครับวงน้องถ้าครบ 15,000 มาสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องอย่าลืมคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับเนาะลงใต้วิดีโอนะครับวงน้องถ้าเล่นเฟซนะครับเนาะทิ้งชื่อเฟซไว้ด้วยนะครับเพื่อให้พี่ติดต่อหาได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกติกานะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกรหัสตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะเน็ตพี่ก็ช้านะครับเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับน้องหัวร้อนมาหลายทีแล้วนะครับเพราะว่าเน็ตช้ามากๆเลยนะครับเนาะก็ไม่รู้จะเป็นอะไรเลยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเน็ตช้าเน็ตกลางมากๆเลยนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆละกันนะครับส่วนกติกาก็บอกไปแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าแจกแน่นอน 100% นะครับเนาะไม่เกินสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับถ้าคลิปนี้ถึงนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นรหัสที่โหดมากๆนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นรหัสที่แบบว่ามือใหม่นะครับเนาะหรือว่าคนที่อยากได้นะครับเนาะก็น่าจะน่าสนใจพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่ามันก็เป็นรหัสกากนะครับเนาะที่แบบว่ามือใหม่นะครับเนาะก็คือควรมีไว้ดีกว่านะครับเนาะดีกว่าไปเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่ครับเนาะก็คือสรุปแล้วนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาแจกผลพับประมาณนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะหรือว่าแชร์เข้าไปในกลุ่มก็ได้นะครับเนาะถ้าครบ 15,000 คนดูนะครับพี่แจกไปเลยนะครับเนาะรหัสตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นรหัสนะครับเนาะที่แบบว่าแจก EP แรกเลยนะครับเนาะก็มีทั้งเงินเขียวนะครับเนาะแล้วก็มีเงินม่วงด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะส่วน stack หรือว่า ค่าพลังนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือสุดมากๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนเงินก็มีให้นะครับเนาะแล้วก็มีเงินม่วงแถมให้ด้วยนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ทำตามกติกานะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเนาะว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวพี่ไปหามาแจกอีกนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย